สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะคะ คือปรากฏการณ์ที่บริษัทใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลยค่ะกำลังเร่งซื้อบิตคอยน์กันแบบหนักหน่วงมาก
ใช่ครับ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน น่าสนใจจริง
ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันชี้ว่าไม่ใช่แค่กระแสธรรมดานะคะ แต่เหมือนเป็นเทรนด์ที่แบบว่ากำลังเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อย ๆ เลย
ๆ อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เลยนะ บริษัทมหาชนหลาย ๆ ที่รวมกันซื้อ BTC ไปประมาณ 275 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ
ใช่ค่ะ แต่พอมาวันนี้แค่วันเดียวนะคะ Meta Planet บริษัทเดียว ซื้อไปเกือบเท่าตัวเลขนั้นเลยค่ะ
โห จริงเหรอครับ เกือบเท่าตัวเลขรวมทั้งสัปดาห์เลย
ใช่ค่ะ เกือบเท่าเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าสเกลมันใหญ่แค่ไหน มีใครเข้ามาเล่นบ้าง แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองต่อ Bitcoin ทั้งในแง่สินทรัพย์ลงทุน แล้วก็เรื่องจังหวะการเข้าซื้อขายขององค์กรเหล่านี้ด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องจังหวะกับกลยุทธ์การลงทุนนี้น่าสนใจมากเลย คือเราเห็นทั้งการซื้อสะสมยาวๆ ใช่ไหมครับ แต่อาจจะมีการมองหาโอกาสทำกำไรจากราคาที่ผันผวนด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
อืม น่าคิดค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า ข้อมูลมันพอจะบอกอะไรได้บ้าง
เริ่มกันที่ strategy ก่อนเลยไหมคะ ที่เดิมคือ MicroStrategy เขาประกาศแผนระดมทุนแบบมหาศาลเลยนะคะ 4.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ ตัวเลขใหญ่มาก
เพื่อจะเอาไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีก คือก่อนหน้านี้เขาก็ซื้อมาเรื่อยๆนะคะ ปีนี้ แต่รอบนี้มันใหญ่กว่าเดิมมากๆเลย ตรงนี้มันบอกอะไรเหรอคะ มันแค่เชื่อมั่นมากๆ หรือว่ามันเกี่ยวกับจังหวะด้วยว่านี่แหละเวลาที่ต้องเข้าแล้ว
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือการเคลื่อนไหวระดับนี้เนี่ยมันสะท้อนหลายอย่างนะ อย่างแรกเลยชัดๆ ก็คือความเชื่อมั่นที่แบบสูงขึ้นมากๆ ในตัวบิตคอยว่าเป็นสินทรัพย์ที่องค์กรยอมรับได้แล้วจริงๆ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์กระจายความเสี่ยงของบริษัท แต่พอเป็นการระดมทุนก้อนใหญ่ขนาดนี้ มันก็ชวนให้คิดเรื่องจังหวะเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะ
อาจจะมองว่า strategy เขาเชื่อว่าช่วงนี้นี่แหละเหมาะสุดแล้วที่จะเข้าลงทุนก้อนใหญ่ อาจจะมองไปถึงอนาคตว่าจะโตอีกเยอะ หรือเรียกว่าเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญเลยก็ได้ครับ เหมือนเป็นการเทรดครั้งใหญ่ที่ส่งสัญญาณชัดเจนมาก
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ strategy เจ้าเดียวนะคะ ที่กำลังเร่งเครื่องอยู่อย่างที่บอกไปตอนแรก Metaplanet วันนี้สดๆ ร้อนๆเลย ซื้อไป 2,205 BTC
ๆ ครับ
คิดเป็นเงินก็ราวๆ 238.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้เกือบจะเท่ากับยอดซื้อรวมของทุกบริษัทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ
โอ้โห อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าความเร่งมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ แบบมีนัยยะสำคัญเลย
ความเร็วมันเห็นได้ชัดมาก
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่บอกว่าค่อยๆ ทยอยเก็บเล็กผสมน้อยแล้ว แต่นี้เป็นการเข้าซื้อล็อตใหญ่ๆ เลย แสดงถึงความมั่นใจ หรืออาจจะเป็นการใช้จังหวะตลาดที่ค่อนข้างดุดันมากขึ้น
ยังมีตัวอย่างอื่นอีกนะคะที่สนับสนุนภาพนี้ เช่น Genius Group ที่ขยับเป้าหมายถือ BTC จาก 1,000 เป็น 10,000 BTC เลย
โอ้โห 10 เท่าเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี BDC Enterprises ซื้อเพิ่มอีก 230 BTC หรือ Semler Scientific ที่ก็ยังใช้เงินสดซื้อ BTC เพิ่มเรื่อย ๆ เหมือนกัน
อืม
เราเห็นทั้งรายใหญ่ที่ทุ่มหนักมาก ๆ แล้วก็มีรายอื่น ๆ ที่เหมือนกำลังเร่งตามเข้ามา มันให้ความรู้สึกว่าการถือบิตคอยน์ในคลังสินทรัพย์บริษัทกำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ไปแล้วหรือเปล่าคะ
การที่บริษัทหลากหลายขนาด หลายอุตสาหกรรม เข้ามาพร้อม ๆ กันแบบนี้ มันก็น่าสนใจแล้วก็เริ่มทำให้เกิดคำถามตามมาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในหมู่นักวิเคราะห์บางกลุ่ม
ค่ะ คำถามแบบไหนคะ
ก็เริ่มมีเสียงเตือนๆเรื่องความร้อนแรงว่าอาจจะนำไปสู่ภาวะฟองสบู่ได้หรือเปล่า แล้วมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือ หุ้นของบริษัทบางแห่งที่ถือบิตคอยน์เยอะๆเนี่ย ราคาหุ้นกลับวิ่งดีกว่าตัวบิตคอยน์เองซะอีก
อ้าวเหรอคะ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ครับ มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมุมมองของนักลงทุนในตลาดหุ้น คือเขาอาจจะมองว่าการลงทุนในบิตคอยน์ผ่านบริษัทพวกนี้ มันเป็นทางเลือกหรือเป็นการเก็งกำไรบนความคาดหวังอีกที
หมายความว่านักลงทุนบางคนอาจจะมองว่า ซื้อหุ้นบริษัทเหล่านี้เป็นการเทรดบิตคอยน์ทางอ้อมที่อาจจะให้ผลตอบแทนดีกว่า หรือเป็นการจับจังหวะตลาดที่ต่างออกไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้ครับ เป็นการตีความที่น่าสนใจนะ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นความซับซ้อนของตลาดตอนนี้ แต่ในว่ามุมมองจะเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่ข้อมูลมันยืนยันตรงกันคือ บริษัทเหล่านี้กำลังแบบว่าเหยียบคันเร่งเต็มที่เลย ในการเข้าซื้อบิตคอยน์
ยังไม่มีสัญญาณว่าจะชะลอเลย
ใช่ครับ ยังไม่มีสัญญาณเลย การซื้อขายล็อตใหญ่ ๆ แบบนี้ แน่นอนว่ามันต้องส่งผลต่อราคาและก็สภาพคล่องในตลาดอย่างเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
สรุปได้ว่าตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า บริษัทต่างๆกำลังเร่งตักตวงบิตคอยน์เข้าพอร์ตกันด้วยเม็ดเงินมหาศาลแล้วก็ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วย ดูเหมือนว่าเทรนด์การลงทุนการเทรดบิตคอยน์ในระดับองค์กรนี้จะยังคงเข้มข้นต่อไปอีกนะคะ
ใช่เลยครับ และถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกหน่อยนะ การที่องค์กรใหญ่ ๆ เข้ามามีบทบาท มีอำนาจซื้อในตลาดบิตคอยน์มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ยพร้อมกับคำถามเรื่องความยั่งยืน ผลกระทบต่อเสถียรภาพต่าง
ค่ะ
ๆ มันอาจจะกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของบิตคอยน์ไปเลยก็ได้นะ ไม่ใช่แค่ในฐานะสินทรัพย์เพื่อการลงทุน หรือเก็งกำไรเท่านั้น แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินที่ใหญ่ขึ้น
อืม น่าคิดตามเลยค่ะ
ลองคิดดูสิครับว่า การกระจุกตัวของการถือครองบิตคอยน์ในมือองค์กรใหญ่ ๆ ไม่กี่แห่ง มันจะส่งผลต่อคอนเซปต์เรื่องความกระจายศูนย์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของบิตคอยน์เลยนะ ในระยะยาวจะเป็นยังไง อันนี้น่าติดตาม แล้วก็เป็นประเด็นให้เราขบคิดกันต่อไปครับ